อ้าข้างปูมีห้าสิบบาทครับอ้าวเที่ยวสุดท้ายแล้วครับอ้าวเที่ยวสุดท้ายแล้วครับอ้าวมีมาช่วยกันหลายนะครับมีทั้งทหารมีทั้งตำรวจนะครับมีพลเรือนก็มีนะครับมีทั้งคนเมาก็มาคนดีก็ไปอ่านี่ครับ ปูยังอยู่ครับพูเป็นทหารครับก็ใครไปแล้วนู่นยังไม่มีบบนี่นคนเดียวอ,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 อ่าสมาชิกเราเยอะนะครับตัวนี้นะครับอ่ามันนาก็นากระสวนในเดียวกันนะครับตัวนี้ครับนี่นายทหารก็มาด้วยนะครับครับอ่าเยี่ยมเยี่ยม ครับเยี่ยมครับโอเคเยี่ยมนี่ก็เที่ยวสุดท้ายแล้วนะครับโอเคไอ,อีกเค็งหนึ่งอีกเค็งหนึ่งสุดท้ายแล้วโอ้ แบกมันครับสีม่วงสีม่วงโอชีสีม่วงมีวุ้นด้วยนะองเป็นมีวุ้นือมันชุดนี้มันขาเป็นอเลยนรออนี้อีทีนได้ก็มันก็โอเคตัวนี้ีต่ายหนึ่งีตา้าหนึ่งตาจูบปีต่าหนึ่งตาจูบอ๋ หมดแล้วเหลือจักร้าเดียวพอเจมรถออกเลยครับอีตะกร้าเดียวครับเขาลืมลืมโอ้เยี่ยมเช็คมาตรงไหนนี่นี่นี่อีตาค้าหนึ่งเจมรถไปเลยครับเล็กไใหขยับหนึ่งหน้าอ่าคันเดิมครับนี่นะครับไม่ต้อง อาโยนไปเอาเลยครับไม่ก็ไปรอที่กับที่บ้านะ่ะละเดี๋ยวไปที่บ้านเลยไปรอที่นู่นเลย,อ,ยอ๋อ อ่าสุดท้ายแล้วครับไม่ทันททเวลาแล้วทันเวลาแล้วจูบครับนี้จูบสร้างสรรค์น,นะครับโอเคยกๆยกหน่อยไป โอ้าวได้ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ท่านฮไปงานจะลองดันดูครับตอนนี้ครับรู้จะดันได้ไหมเนี่ยมือเดียวเนี่ยอาจจะยากนะครับเนี่ย เออเออน่นอาจะยากนะเนี่ยจะดูคอนโทรนจะได้ไหมนะวายเอ็มสามตั้งยังครับเดี๋ยวลองดูครับใส่ไม่ได้ครับจมครับ ไม่ได้ครับโอเคแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับโอเคโอเคแค่นี้ก่อนนันไปไม่ไหวแล้ว